สื่อเยอะครั้งแรกด้วย
ตื่นเต้นจริง ๆ ค่ะ มายเอาจริงเข้าวงการมาแบบนานมาก ๆ แต่ว่าน้อยแทบไม่เคยได้สัมภาษณ์เลย เพราะว่าปกติก็จะแบบไม่
<laughs>
ไม่ได้มีประเด็นอะไรให้ ให้พี่สัมภาษณ์นี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ว่า
คือเราเป็นพิธีกรมาเนอะ
เออ
แต่อันนี้พอโดนสัมภาษณ์เองก็ แต่เราสู้ค่ะ
เป็นไงแต่ว่า
พี่พี่น่ารัก
เออแล้วไม่เออ
เรารู้สึกว่าเราโล่งเราโล่งไหมพอมาแบบพอถึงตอนเนี้ยไหม
โล่งเลย
โล่งนะคะ คือโล่ง
อืม
โล่งขึ้น คือรู้สึกว่าพอเหมือนมายว่า การที่เหมือนมี social มายว่า TikTok อะเป็นหนึ่งตัวที่ทำให้มายอะได้แบบเป็นตัวเองด้วยใน ในทุก ๆเรื่องเลย
อืม
แล้วเหมือนพอคนเห็นแล้วมันได้ feedback ที่ดี ได้แบบ energy ที่ดีอะค่ะทำให้เรารู้สึกแบบมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
เออ
คือเมื่อก่อนอะถ้าเห็นดูจาก Instagram มายจะแบบนิ่ง ๆ คนอาจจะคิดว่าเราเป็นคนอีกแบบนึง
นิ่งๆเป็นสาว
อะไรอย่างเงี้
เออเป็น
เออ
ยค่ะ
สาวแฟชั่นแฟชั่น แต่ว่าอันนี้
ใช่
แต่จริง
เราไปรีวิวเก่ง เป็นเขาเรียกว่า Content Creator อีกเนาะเป็นยังไงบ้างพอเรามีประเด็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
มันปรับตัวยากขึ้นไหม
จริง ๆ รู้สึก รู้สึกมีความสุขขึ้นด้วยค่ะ เหมือนเวลาไปไหนก็จะมีคนเหมือนคอยทักเราเนาะ
อืม
เหมือนเมื่อก่อนคนอาจจะจำเราไม่ค่อยได้ แต่พอเหมือนคนน่ะเริ่มเห็นเราแล้วได้เห็นหลาย ๆ มุมอะค่ะ ไปไหนก็จะแบบได้เจอแต่แบบพลังดี ๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเวลาไปรีวิวร้านอาหารหรือไปกินส้มตำ อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะแบบน้องมายด์แบบฝากแท็กร้านให้ป้าด้วยนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ ก็รู้สึกมีความสุขแล้วแบบทุกครั้งที่ไลฟ์อย่างเงี้ย ก็จะมีเหมือนเริ่มมีกลุ่มแฟน ๆ เล็ก ๆ ของมายด์อะ เขาก็เหมือนเริ่มเข้ามาให้กำลังใจมาคุยด้วย
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ มันก็มันทำให้เรามีแรงอยากไปทำงาน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากไลฟ์บ่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มีความสุขเพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้มันจะมีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยถามว่าเฮ้ยพี่สงกรานต์ไปด้วยมีเห็นแวบๆคุณป้าข้างบ้านก็คือเป็นอิสระเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยไหมครับ
อืม ค่ะ <chuckles> ก็
<laughs> คุณป้าข้างบ้านเนี่ยก็หนูใช้ใช่ไหมล่ะเออ
ใช่ พี่พี่กานต์เขาเรียกมายว่าป้าข้างบ้าน คือตอน
เออ
เออ
แรกมายอะก็ ค่ะ เจ้ เจ้เจ้เจ้ข้าง
เออเออเจ๊ข้างบ้าน
เออ
บ้านค่ะ เจ้ หนูก็เลยเรียกเขากลับว่าเป็นลุงเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
<laughs>
ก่อน อืม แล้วก่อนนั้น ก่อนหน้านี้ที่มันยังไม่ได้แบบว่าเปิดตัวกัน
อืม
มัน มันแตกต่างกับตอนนี้ไหมน้องมายด์
เออมันอึดอัดมันไม่สบายใจไปลูก
คือ คืออย่างตอนนั้นก็จริง ๆ อะ ถ้าเกิดว่าไปไหนมาไหนเราก็มีไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวสนามกอล์ฟจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีไปไดร์ฟกอล์ฟกัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนั้นมันก็ไม่ได้ถึงเชิงที่รู้สึกว่าอึดอัดหรือไม่กล้าออกไปไหน จริง ๆ ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ แต่มายรู้สึกว่าเหมือนหลาย ๆ อย่างมายอยากจะให้รอระยะเวลาเนาะ ให้แบบค่อยๆ
อืม
ที่จะแบบเรารู้สึกว่าพอ timing เนี้ยมันใช่แล้ว แล้วมันรู้สึกว่ามันดี แล้วเราก็สบายใจทั้งคู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่กานต์เขาก็เหมือนค่อย
อืม
ๆ เป็นไปเองด้วยอะมายเขา
อืม
มายตอนแรกเขาก็ไม่ได้ปิดแหละมายว่า แต่เขาก็อาจจะไม่ได้รู้ว่ามันจะต้องแสดงออกยังไง เหมือนมันก็
เออ
เออ
ค่อย ๆ เปิดเผยไปเองเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออก็เลยกลายเป็นพอเปิดไปปุ๊บ
เหมือนพี่
พอจังหวะอะไรมันลงตัวกลายเป็นดีไปเลย คนชอบแฟนคลับ เอฟ ซี มาอีก
ดีใจค่ะ ขอบ ตอนนี้พี่กานต์มีแฟนคลับเยอะกว่ามายแล้วค่ะ
เออ เออ ไม่ไม่แต่เหมือน
<laughs>
จริงค่ะ
ว่าเหมือนมายเป็นคนทำให้พี่การเปลี่ยนไปหมดทุกอย่างหนึ่งพี่การไม่เคยเข้าถึงโซเชียลเล่นเป็น
อา
อืม
อยู่ดีเขาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะยูทูบเบอร์เอออย่างงี้
ยูทูบเบอร์ ตอนนี้เขาก็เริ่มสนุกแล้ว คือมายรู้สึกว่า มายรู้สึกว่าเขาอะ ก็คือตอนแรกเขาอะเป็นคนที่บอกให้มายอะเริ่มทำก่อน แล้วมายก็โอเคทำไปช่วงนึงเขาบอกว่าเขาอยากทำบ้าง มายสอนเขาใช้แอปพลิเคชันหน่อยมายก็เหมือนโอเคเริ่มสอนเขาตัดต่อเสร็จแล้วเขาคงเริ่มสนุกค่ะ
เออ
แล้วหลังๆก็คือแบบ ไปไหนมาไหนก็คือช่วยกันถ่าย ผลัดกันถ่าย อย่างเงี้ย ทำคอนเทนต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหนูรู้ไหมว่าหนูเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่ทำให้พี่สงกรานต์เปลี่ยนไปมากดูอ่อนโยนดูน่ารักดูแบบหวานจากที่หลายๆคนอาจจะเห็นภาพภายนอกว่าพี่สงกรานต์จะดูแบบนิ่งๆไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ใช่ แต่หนูอยากจะบอกพี่ ๆ ว่า ถ้าเกิดใครรู้จักแกจริง ๆ อะ พี่กานต์คือเขาเป็นคนแบบมุกเยอะมากแต่มุกบางทีจะมุกแบบ
เออ
อา พี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะ ด้วยความที่เขาอาจจะโตกว่าเรา แล้วมุกที่เขาเล่นมันจะเป็นมุกแบบ
อ่า
เหมือนคุณลุง
คุณลุง คุณลุงนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่จริง ๆ เขาเป็นคน มายว่าเขาอาจจะเป็นคนแบบ มายอะเรารู้สึกว่าตัวมายเป็นคนค่อนข้างแบบชอบอยู่กับเพื่อน อยู่สังคม Extrovert นิดหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
พี่กานต์อาจจะเป็นคนชอบอยู่กับแบบกลุ่มคนที่เขาสนิท อะไรเงี้ย เขาเลยไม่ค่อยพูด
เออ
แต่พอเขามีเราเข้ามา อาจจะพูดให้เขาฟังเยอะมาก ๆ จนเขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย เขา เขาเริ่มแบบซึมซับ แล้วก็พอเริ่ม เขาเริ่มทำ แล้วมันก็เริ่มได้กระแสตอบรับที่เขา มายว่าเขาก็มีความสุขจากพลังที่ได้รับเหมือนกันน่ะค่ะ
เขารู้สึกเรารู้สึกว่าเขาหวานขึ้นไหมครับ
อะไรนะคะ
เรารู้สึกว่าเขาหวานขึ้นไหมดูแล
หวานขึ้นไหม
take care เราดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หวานเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอ
พี่กานต์เขาก็จะไม่ ไม่ได้เชิงหวาน แต่เขาก็จะคอยซัปพอร์ตในทุก ๆ ด้าน อย่างเงี้ยค่ะคือ
เออ
อืม
เขาจะไม่ได้เป็นแบบเซอร์ไพรส์ในวันสำคัญ อะไรงี้ แต่ว่าเขาจะเหมือนเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้เรา เราในทุก ๆ ด้าน ในเรื่องการงาน อะไรเงี้ย ให้เราโตขึ้นด้วย ในเรื่องการทำธุรกิจ
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
มีอ้อนมีมุ้งมิ้งกับเราไหม
มีไหมเหรอ
moment นี้
มีแต่แบบกวน ๆ น่ะ พี่อาจจะแนวแบบแซวแบบกวน ๆ มากกว่า จะไม่ค่อยมีคำหวาน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบตบ ๆ หัวหนูเล่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออแบบสนุกๆ <chuckles>
อันนี้คือการเป็น เป็นแซงการการออกแบบแซวออกเรื่องความรักของเขาเหรอ?
ค่ะ ก็ ก็เป็นคนแบบ เป็นคนขี้แหย่ ชอบแซวเหมือนที่
เออ
เหมือนที่ทุกคนเห็นพี่กานต์ก็จะเป็นคนแบบแซวเก่ง อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แหย่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ขอถ้าถามถึงเรื่องทางครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนว่าเปิดหน้ารับหนูแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้มีเป็นยังไงบ้างครับครอบครัวเขา
ได้ค่ะ ครอบครัวพี่กานต์จริง ๆ จริง ๆ น่ารักมาก คืออย่างเมื่อวานนี้ คือด้วย ด้วยที่ทำแบรนด์ด้วยกัน ใช่ไหมคะ กับหลาย
ครับ
ๆ คน เมื่อวานเหมือนก็ เมื่อวานคุณ คุณป๋าคุณพ่อพี่กานต์อะค่ะ ก็เหมือนมีพาไปทานข้าวกัน แล้วเขาก็มีช่อดอกไม้มามอบให้กับทีมงานทุกคนเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาเออ
เราก็รู้สึกแบบภูมิใจในตัวลูกชายเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเขาอ้าแขนรับหนูถือว่าเป็นว่าที่แซวพี่แซวได้ไหมเป็นแบบว่าที่
เออ
เหรอ
สะใภ้โมเดลซ่าอีกคนนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ยังค่ะ ยังค่ะ ก็อาจจะต้องแบบเรื่อย
เออ
ๆ ใช้เวลากันไป
หนูหนูหนูต้องหนูเขินไหมกับคำเนี้ยที่เขาแซวหนูอะไรกันอย่างเงี้ย
เขินเหมือนกัน มีพี่แซวหนูก็เลย เขิน แต่ว่า
เออ
แต่ว่าก็รู้สึกว่ามัน มันเป็นสิ่งดี ๆ ค่ะ ที่ ที่รู้สึกว่ามี มีความสุข แล้วครอบครัวก็น่ารักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยค่ะ
เออ
เออ
แบบทั้งคุณแม่ คุณพ่อ อะไรอย่างเงี้ย ของพี่กานต์ แล้วก็พี่น้องพี่กานต์น่ารักหมดเลยค่ะ
ครับพอเปิดตัวปุ๊บมันก็มีแต่เรื่องดีๆเนาะมีงานคู่มี่งาน
ใช
เออ
ติดต่อมาเยอะมากเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือกระแสคุณลุงใน TikTok เขาก็ดีมากค่ะ
<laughs>
เออ
ตอนนี้คนก็อยากแบบว่าติดต่องานพี่กานต์เยอะ ก็ ก็ดีค่ะ ก็รู้สึกว่า ซัปพอร์ตกันไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ย ก็เป็น เป็นอะไรที่ดี แล้วก็ ก็แฮปปีค่ะ
เออ
อย่างตอนนี้
<chuckles>
แล้วไลฟ์อืม
สถานะมันสามารถใช้คำว่าแฟนได้
จริงๆ มายว่าถ้าด้วย ด้วยสิ่งที่เป็นอยู่มันก็ ก็น่าจะได้ค่ะใช่ แต่อย่างที่ตอนที่ไป
เออ
ตอนไปแฉเนอะก็แบบว่า
ไม่แฉเนาะ
เออ
ก็คือตอนนั้น คือถ้าเรื่องจริงๆอะ ก็คือยังไม่ ไม่ได้มีการตกลง แต่ว่าถ้าทุกอย่างที่เป็นไปและสิ่งที่มันออกมา มายก็ ก็ ก็ได้ค่ะ <laughs>
ก็เป็นแฟน เออ เห็นแบบว่าจับพี่กานต์มาขายของไลฟ์เปิดประสบการณ์
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ล้านใน หนึ่ง วันเนี่ย มันยังไงคะน้องมายด์
คือจริงๆอะพี่การเขาเป็นคนทำอะไรแล้วเขาตั้งใจมากอย่าง product ตัวนี้จริงๆก็เป็นการร่วมมือของมีพี่การแล้วก็มีแม่ค้าไลฟ์นะคะที่ชื่อน้องภาพพิมพ์แล้วก็
อืม อา
จะมีทีมทีมอีกอะไรเงี้ยก็ซึ่งเป็นครั้งแรกของเขาคือจริงๆอะเขาอะก็ตั้งใจมากใน product นี้อะไรเงี้ยในการคิดค้นแล้วคือจริงๆมายอะก็เหมือนเป็นคนที่อยู่ข้างๆเนอะแล้วบางทีมายก็แบบเราชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็บอกพี่หนูขอแบบช่วยทดลองด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้มีโอกาสช่วยกันเหมือนทดลองพัฒนาสูตรไปอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
ครับ
ค่ะแล้วก็
เออ
ขอครับ
วันนั้นเขาก็เหมือน success ในในการไลฟ์เขาก็มีความสุขค่ะเขามีความสุขมาก
ขายดีไปเลย
ขายขายดีค่ะขาย
ครับ อันนี้
เออ
ดี
ขอย้อนถามหน่อยครับกลับไปที่ว่าพอมันเปิดตัวแล้วมันสบายใจขึ้นอย่างเงี้ยก็แบบเวลาไปไหนไปไหนพวกหนูก็ไม่อึดอัดกันแล้วใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
อืม
ทั้งคู่
ใช่ค่ะก็ไม่อึดอัดค่ะ
อืมครับ
<chuckles> มันมันผิดผิดจากที่เราคาดไหมน้องมายด์
ไปได้
ตอนแรกอาจจะกังวล
ผิดมาก
แต่พอ พอไป ๆ มา ๆ กลายเป็น อ้าว กลายเป็นบวกเฉย อะไรอย่างเงี้ย
ผิดมากค่ะ มายก็คือคือตอนแรกมายก็ก็กังวลไหมก็ก็อาจจะมีเหมือนกังวลมากก็ก็กลัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็รู้สึกว่าสุดท้ายเหมือนเราก็ด้วยด้วยด้วยแบบใจเราที่มันไม่แบบบริสุทธิ์แล้วก็ไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันดีกว่าที่คาดเยอะมากๆเลยอาจจะด้วยเรามูด้วยไหมคะ <laughs> หนูก็มีแบบว่าไปมูบ้างคือหนูก็รู้สึกเวลามูหนูก็จะขอให้เออขอให้เจออะไรก็เบาๆนะขอให้มี
เออ เออ <laughs>
อ๋อ
คนรักคนเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ขอความรักเป็นพิเศษด้วยไหมครับ
ความรัก
ให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆจะได้ไม่ต้องอะไรเงี้ย
จริงๆใช่ก็อยากให้ให้เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่แบบเราพากันไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคอย support กัน
แสดงว่าน้องมายก็คาดหวังกับความรักครั้งนี้เหมือนกัน
คาดหวังไหมก็ก็คาดหวังนะคะเพราะว่าจริงตอนนี้เราก็สามสิบกว่าแล้วเนอะทุกทุกความสามสิบสามแล้วค่ะปีนี้
เออ
เออ
ก็ก็คาดหวังอยากจะทำทุกอย่างให้ดีเราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นด้วยอยากโตขึ้นด้วยค่ะใช่
แต่ว่าพี่สงกรานต์ก็มีแอบชมว่าเราเนี่ยแหละเหมาะกับการเป็นแม่ของลูก
จริงเหรอไม่ <laughs> หนูก็เห็นจากข่าวเหมือนกันแต่ว่าแต่
เออ เออยังไงครับ อ่
อ้าว
เขาไม่
า
แสดงว่าเขาไม่เคยพูด
เคยพูดให้หนูฟังเลยนะ
เหรอ?
ไม่เคย
เขาเขาอยากจะพูดผ่านสื่อให้หนูรับรู้ไง
แล้วเราอยู่ด้วยกัน แล้วเขาไม่เคยแบบใช้โมเมนต์แบบ หรือบอก
ไม่มีแม่
หวาน ๆ เลยเหรอ?
เออ
ไม่มีแต่เจมีแบบแต่แกล้งไม่ไม่ค่อยมีค่ะไม่ไม่ค่อยหวานในการอะ
เออแสดงอย่างนี้เขา
แต่พอแต่พอเราเห็นแบบนั้นนะเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ไงบ้างเออ
มายก็รู้สึกจริงเหรอพี่อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเราขยันทำงานไปก่อนอะไรอย่างเงี้
เออ แล้วตัวใหม่
เออ
ยค่ะ
ครับอยากวางอนาคตยังไงบ้างอยากมีงานแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมองไว้ไหมมองไว้ไหมสำหรับสาว
อนาคตเหรอคะ จริงๆ ถ้าสาวๆมายว่าผู้หญิงทุกคนก็ก็มีความฝันเนอะอย่างอย่างมายแบบว่าอย่างที่บ้านด้วยคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยคุณแม่มายก็จะมีความกดดันเหมือนกันเรื่องแบบว่าลูกอะไรเงี้ยก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าคืออย่างตัวมายจริงๆมายรู้สึกว่าสุดท้ายเรามายไม่ได้อยากจะคาดหวังในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอเคเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเราก็ทำทุกวันให้มันดีที่สุดแล้วมายเชื่อว่าวันหนึ่งถ้ามันถึงเวลาที่เราจะได้แต่งหรือว่ามันเป็นเวลาที่
อืม เออ
ๆครับ
ที่เขาคิดว่าพร้อมอะก็มันก็จะมันก็ก็โอเคก็แบบว่าก็ถึงเวลานั้นอะไรอย่าง
เออ ก็ถึงเวลานั้นเออ
อย่างอย่างที่เราคบมาอย่างเงี้ยเรามั่นใจในตัวผู้ชายคนนี้ไหม
เงี้ยค่ะ มั่นใจไหม มายมั่นใจนะคะ คือใน ใน ในทุกสิ่งที่มายสัมผัสเนอะ ก็คือค่อนข้างอยู่ด้วยเจอกันบ่อย คุยกันบ่อย แล้วเหมือนเราก็มีทำงานด้วยกัน ได้ ได้รู้แบบเรื่องรู้จักเหมือนนิสัยเขามากขึ้น อ่ะ อ่ะ การทำงานทำให้เราเห็นหลากหลายมุมของเขา ซึ่งมายรู้สึกว่ามุมที่เขาเป็นที่บางทีมันอาจจะเป็นมุมที่
อ่า
อ่ะ มี มีนิสัยส่วนตัวของเขาอะ แต่มายรับได้ คืออย่างมาย มายเป็นคนค่อนข้างใจเย็นมากๆด้วยค่ะ ทุกคนก็เหมือนแบบมายเป็นคนใจเย็นเนอะ พี่การเขาอาจจะมีอารมณ์ผู้ชายอะไรเงี้ย
อ่า
แต่รู้สึกว่าเราได้เห็นในหลาย หลายมุมของกันและกัน เพราะว่าเราอะมีการทำงานพูดคุยกันเยอะ แล้วมายก็รู้สึกว่ามายรับมุมในพี่ พี่เขาได้ แล้วมายก็มีการเหมือนบอกพี่เขาไปว่า เออ มายอยากให้พี่ใจเย็นขึ้นนะในบางเรื่องเนี่ย เขาก็รับฟังนะคะ
อืม
แล้วก็เหมือนพยายามทำตัวดีขึ้น ตอนนี้พี่การแบบตอนเช้าตื่นมานั่งสมาธิทุกวันวันละห้านาที
ว้าว
เหมือนตอนนี้เขากำลังฝึกเรื่องการเปลี่ยนตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ก็เหมือน support กันอะไรเงี้ย เขาก็ใจเย็นขึ้น เหมือนแบบเวลาจะโมโหเขาก็จะเริ่มนับหนึ่งถึงสิบแล้วเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าข่าวที่ผ่านมาไม่มีผลกับความรักครั้งนี้กับกับพี่กันเลยปะ
อืม ไม่ ไม่มีนะคะ ใช่ มันก็อาจจะมีบางช่วงที่เราเหมือนบางทีอาจจะมีแบบนอยๆ รู้สึกกังวลบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายมาย มายก็จริงๆก็ยอมรับว่ามีเสพคอมเมนต์บ้าง แต่ถ้าเหมือนคอมเมนต์ไหนที่เป็นพลังลบมากๆ มายก็เลือกที่จะข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีมัน มันพูดไม่ได้หรอกเนอะว่าแม้เราจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่บางทีถ้าเกิดว่าเราอ่านมายังไงมันก็ต้องคิดอะค่ะพี่ เออ หนูก็เลยเลือกที่บางทีหนูก็คือโอเคข้ามไปแล้วเราก็รับแต่พลังดีๆ แล้วมันก็มีความสุขอยู่กับแบบคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยเรียกแฟนได้เต็มปาก
ค่ะ
อ่
เลย
ได้ก็ได้ค่ะ
าแต่ทีนี้ก็สบายใจนะ
แฟนก็ได้ค่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะข่าวร้านน้องไมค์
ไม่กลัวหนู
กลัวใช่ไหมลูกกลัวเหรอโอเค
แต่พี่น่ารักมากเลย
เอ
ตอนแรกหนูก็กลัวแต่ว่าพอพอสัมภาษณ์เราอยู่เราก็รู้สึกว่ามันมันสบายใจขึ้นพูดน้ำไหลไฟดับเลยขอโทษทีนะคะ
อ ไม่น่ารักหรอกพูดไปกันแหละ เออ ดีดีใจด้วย
พูดเยอะเลย
เก่งแล้วพูดเก่งแล้ว
โอเคขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกประเด็นจ้า
ครับ
น้องไม้เสร็จแล้วก็